กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC หมอลำแพรวพราวแสงทองทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วหลังจากที่ทาง FC ในส่วนของทางลิเกเนาะพี่น้องเนาะแฟนๆทางคณะลิเกหรือในส่วนของทางแฟนๆหมอลำเนาะพี่น้องเนาะถึงขนาดไม่พอใจเนาะพี่น้องหลังจากที่เห็นแพรวพราวทำสิ่งนี้บนเวทีลิเกของทางพระเอกสันนั่นเองพี่น้อง เกิดยังขึ้นอีกแล้วพี่น้องเดี๋ยวเจ๊ดวงสิเว้าสู่ฟังเนาะในส่วนของทางเพจสบายดีเนาะเพิ่นก็ได้เอาคลิปของทางคุณแพรวพราวแล้วก็ทางพระเอกซันเนาะพี่น้องเนาะในขณะที่แสดงลิเกนั้นเนาะพี่น้องก็สิมีในส่วนของฉากที่ทางคุณแพรวพราวได้เล่นลิเกนี่แหละพี่น้องแล้วก็บอกว่าทำท่าทาง FC ว่าทำท่าทางแล้วก็หัวเราะแบบสะใจเฮ็ดอีหยังเสียภาพลักษณ์ลิเกสมัยดั้งเดิมเบิดว่าซั่นว่าทาง FC ของทางลิเกไม่พอใจสิ่งนี้ทันทีพี่น้องบอกว่าไม่สมควรทำกิริยาแบบนี้ว่าซั่นว่าทางอ่าหลายคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะบางท่านก็บอกว่าให้ให้ไปหาเบิ่งอ่าลิเกคณะดังๆเบิ่งเด้อว่าซั่นว่าคอมเมนต์ท่านนี้ถึงขนาดบอกว่าให้ไปหาดูคณะดังๆเขาเล่นนะป้าเอ้ยว่าซั่นว่าเขาไม่เด้งไม่จุดๆๆว่าซั่นว่าเขาได้มาลัยคืนหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนว่าซั่นว่าพี่น้อง FC หนาแน่นมากแล้วลิเกเขามีพ่อแก่มีครูอย่าเล่นกับสิ่งที่มองไม่เห็นเด้อว่าซั่นว่าพี่น้องถึงขนาดเตือนบอกว่าทางคณะดังๆเขาบ่ได้เล่นแบบนี้ว่าซั่นว่าเพราะว่าลิเกเขามีพ่อแก่มีครูอย่าเล่นกับสิ่งที่มองบ่เห็นว่าซั่นว่าพี่น้องอันนี้ก็เป็นในส่วนของคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะที่ทางชาวเน็ตเข้ามาเตือนถึงสิ่งนี้เนาะพี่น้องบางท่านก็บอกว่าไปทางเขาเบิดแล้วว่าซั่นว่าอ่าบ่อนุรักษ์แล้วบ่อันหมอลำซิ่งนะว่าซั่นว่าพี่น้องอันนี้ก็เป็นในส่วนของแฟนๆหมอลำเนาะพี่น้องเนาะบอกว่าไปทางลิเกเบิดแล้วเป็นหยังคือบ่อนุรักษ์หมอลำซิ่งเจ้าของว่าซั่นว่าแม่พาไปเรียนลำซิ่งตั้งแต่น้อยพาไปเรียนหมอลำแต่น้อยคือเฮ็ดไปทั่วแท้ว่าซั่นว่าบางคอมเมนต์ก็ถึงขนาดบอกว่าอยากรู้ว่าประเพณีลิเกเขามีทำแบบนี้ด้วยเหรอว่าซั่นว่าบางท่านเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบ่เคยเบิ่งลิเกเพิ่นบอกว่าเห็นแบบนี้แล้วไม่น่าจะใช่ว่าซั่นว่าพี่น้องบางคอมเมนต์ก็ว่าในส่วนของที่ทางคุณแพรวพราวนี่อันนี้คือเขียนบทเองบ่หรือว่าจังใดเปลี่ยนมาเล่นลิเกเองแล้วบ่ว่าซั่นว่าแฟนๆลิเกถึงขนาดเขามาคอมเมนต์บอกว่าลิเกนี่เขาบ่ได้เฮ็ดแบบนี้เด้อว่าซั่นว่าเขาไว้ทรงกันอยู่นะนางเอกเขาน่ะว่าซั่นว่าพี่น้องพูดถึงว่าในส่วนของนางเอกลิเกจริงๆแล้วเขาบ่ได้เล่นแบบนี้ว่าซั่นว่าพี่น้องนั่นล่ะพี่น้องในส่วนของคอมเมนต์นะพี่น้องเนาะพูดถึงแล้วก็ตำหนิในส่วนของที่ทางคุณแพรวพราวได้เล่นบทลิเกเนาะพี่น้องบอกว่าเสียภาพลักษณ์ลิเกสมัยดั้งเดิมเบิดว่าซั่นว่ารวมถึงแฟนๆหมอลำซิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บอกว่าคือแบบว่าตอนนี้เนี่ยก็คืออ่าบ่อยากเป็นหมอลำแล้วบ่คือบ่อนุรักษ์ไว้แน่ ตอนที่แม่พาไปเรียนไปลำแต่น้อยนี่ คือเฮ็ดไปทั่วไปทีปแท้ว่าซั่นว่าพี่น้อง บอกว่าในส่วนของทางคุณแพรวพราวนี่ก็คือแบบว่าเสียดายที่เพิ่นเสียงดีมีความสามารถ หมอลำซิ่งแถวหน้าของเมืองไทยเป็นหยังคือเฮ็ดแบบนี้ว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง ก็คือมีเทิงคนมักแล้วก็มีเทิงคนติคนชมล่ะพี่น้องเนาะ ในส่วนของทาง FC ของทางคุณแพรวพราว FC ของทางพระเอกลิเกเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ชื่นชอบละ เพิ่นก็บอกว่ามันก็เป็นในส่วนของบทลิเก สิมาพากันดราม่าหยังมากมายว่าซั่นว่า เขาก็แสดงได้ทั้งอ่าลิเก เขาก็สามารถที่จะเป็นหมอลำได้ดีอยู่แล้วว่าซั่นว่า จำเป็นหยังต้องเฮ็ดตามที่คนบอกจั่งซั้นจั่งซี้ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ก็มีในส่วนของหลายช่องทางเนาะพี่น้องเนาะ ที่ทางเพจข่าวเพิ่นได้เอาไปลงเว้าถึงเรื่องนี้กันเนาะพี่น้อง ก็มีเทิงคนชื่นชม มีเทิงคนชื่นชอบ แล้วก็มีเทิงคนที่ไม่ถูกใจที่ทางคุณแพรวพราวได้แสดงบนเวทีลิเกนะพี่น้อง บอกว่าบ่เหมาะสมแล้วก็เป็นการที่อ่าลบหลู่ในส่วนของพ่อแก่ แล้วก็เป็นการเฮ็ดให้เสียภาพพจน์ของทางคณะลิเกประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็รวมทั้งที่เป็นในส่วนของแฟนๆหมอลำก็ไม่พอใจที่ในส่วนของที่ทางคุณแพรวพราวไปทางลิเกเบิดแล้วว่าซั่นว่าพี่น้อง ส่วนพี่น้องล่ะพี่น้อง คิดเห็นกันยังไงเนาะในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า